ชายทะเลหน้าศาลชลบุรี
จุดนี้เหมาะกับนั่งเล่นชมวิวทิวทัศน์ตอนยามเย็น แล้วก็มีจุดเช็คอินถ่ายรูปถ่ายวีดีโอเยอะมากเลย
จุดตรงนี้ก็จะเป็นตรงจุด ชมวิวของทะเล เขาก็เริ่มมีสร้างสิ่งก่อสร้างมากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเนี่ย บริเวณโดยรอบ ตรงนี้เป็นริมทะเลนะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราก็พาชมไปเรื่อยๆเลยนะ ตลอดทั้งแนว ช่วงที่เรามาเนี่ยคือเป็นช่วง สิบสี่นาฬิกา แล้วก็เอ่อจะ น้ำลดนะ น้ำลดเห็นได้ชัด จริงๆแล้วมีปูน้อยเดินเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคือ เดี๋ยวเราจะลองซูมให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ ซูมแบบใกล้ๆเลย ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ นี่ก็คือซูมได้เท่านี้เอง บริเวณด้านล่างนี่คือจะเป็นปูเดินอยู่โดยทั้งหมดเลยนะ เนี่ยเป็นภาพรวม นี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายตรงจุดเช็คอิน คือจุดเช็คอินของหน้าศาลากลางชลบุรีตอนนี้สวยมากนะ มีจุดเช็คอิน มีตรงรูปปั้นควายเมื่อสักครู่ที่เราถ่าย แล้วก็จะมีตรงเรือ แล้วก็มีตรงปลาฉลาม แล้วก็มีตรงคาเฟ่ จุดชมวิวนี่ก็จะมีหลายจุดด้วย แต่ตอนนี้ก็คือเขาห้ามแม่ค้าแม่ขายอะไรอย่างนี้ มาเปิด บูธขายอาหาร แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆน่ะ ก็จะมีคนมา ขายอาหาร ส่วนข้ามไปตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ มุ่งตรงไปข้างหน้านู้นก็จะเป็นศาลากลาง ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง นี่ก็คือจะเป็นภาพรวม แลนด์มาร์ค ที่เขียนคำว่าชลบุรีเนาะ เนี่ยสิ่งก่อสร้างเขาก็จะเริ่มเขาก็จะถมดินแล้วก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คตรงกลางที่ว่า จะมุ่งตรงไปหน้าศาลากลางชลบุรีก็จะมี ภาพเรือแบบนี้ ตอนน้ำลดก็จะมี ป่า เนี่ยป่าโกงกางอยู่ป่าอยู่ข้างทางแบบนี้ นี่เลย ปะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูปูแบบใกล้ๆเลยนะ แต่ทางเดินค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่ามีแต่ก้อนหิน แต่สามารถไปดูปูใกล้ๆได้ เวลาน้ำลดเนี่ย คือที่นี่เขาไม่ไม่ห้ามนะ ให้ลงมาใกล้ชิดธรรมชาติได้ แต่ก็คือต้องระวังเวลาเดินมา เพราะว่าจะเจอ อุ้ยแต่พอเดินมาถึงปุ๊บ ปูทั้งหลายก็แบบหนีไปหมดแล้วอะคือพอเห็นคนแปลกหน้ามาเขาก็ไม่ให้ถ่ายกันใกล้ชิดเนาะ เราก็หวังจะถ่ายอย่างใกล้ชิดแต่ว่าสรุปแล้วถ่ายไม่ได้น้องปูซุกตัวไปหมดเลย ไม่เหลือเลย หนีไปหมดแล้ว แต่เวลาเดินมานี่ก็คือต้องระวังกระเบื้องด้วย เพราะกระเบื้องเยอะมากเลย พื้นก็จะขรุขระนะ เวลาเดินลงไปข้างล่างต้องระมัดระวัง ถ้าน้ำขึ้นอะลงไปไม่ได้อันตราย
ไปกาแฟไปก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของชลบุรีเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสนามกีฬาแต่ว่าไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขาใช้หรือเปล่าเพราะว่าแลดูเก่าเก่า ตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณโต้รุ่งนะ พอเราออกมาจากบริเวณที่จุดชมวิวเมื่อสักครู่ก็จะเป็นหน้าศาลเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโต้รุ่ง นี่ก็คือจะเข้าไปใกล้ตัวเมืองชลบุรีแล้ว ตอนนี้ก็คือออกจากหน้าศาลแล้วก็คือออกไปตรงนี้ก็จะเจอพอออกมาปุ๊บจะเจอไปรไปรษณีย์อ่า นี่ด้านหน้าก็จะเป็นไปรษณีย์ถ้าเราออกมา ไปรษณีย์บางปลาสร้อยนะออกจากหน้าศาลนี่ก็แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวลงสายล่างสายล่างนี่เขาจะเรียกว่าหน้าเก๋งนะตรงนี้จะมีอาหารขายมากมายตอนกลางคืน อ่าคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่